การติดตั้งส่วนเพิ่มเติมให้กับโปรแกรม Quantum JS นอกจากเครื่องมือที่เรามีอยู่แล้ว เราสามารถติดตั้งเข้าไปเพิ่มได้อีก โดยไปที่เมนูส่วนเพิ่มเติม เลือกตรวจส่วนเพิ่มเติม เราจะเห็นได้ว่าส่วนข้างล่างเราติดตั้งส่วนเพิ่มเติมแล้ว จากนั้นให้เราไปที่เครื่องแม่ข่าย ให้เราคลิกที่ปุ่มเพิ่มเครื่องแม่ข่าย ในส่วนนี้นะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มโอเคได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับในการเพิ่มเครื่องแม่ข่าย จากนั้นเรากลับมาดูนะครับ ก็ยังไม่มีส่วนเพิ่มเติมเพิ่มเข้ามานะครับ ให้เราไปที่เงื่อนไข ให้เลือกแสดงส่วนเพิ่มเติมทั้งหมดยกเว้นที่ยังไม่เสถียรนะครับ ตัวนี้แล้วกลับมาดูที่เครื่องแม่ข่ายอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเรามาดูที่โปรแกรมเพิ่มเติมเราก็จะเห็นได้ว่ามีส่วนที่ยังไม่ได้ติดตั้งเยอะแยะนะครับ เราลองกลับไปที่เงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งแล้วเลือกส่วนเพิ่มเติมทั้งหมดนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่เสถียรนะครับ เราก็กลับมาดู เราจะเห็นได้ว่ามีส่วนเพิ่มเติมเยอะมาก เราสามารถติดตั้งลงไปได้เลย หรือว่าจะค้นหาจากตัวกรองก็ได้ เราลองพิมพ์คำค้นหาเป็นคำสั้นๆดูนะครับ ผมลองใส่เป็น Winlet นะครับ ก็จะมีปลั๊กอินเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เป็นส่วนที่ยังไม่ได้ติดตั้งก็เป็น Zoom to Winlet จากนั้นคลิกที่ปุ่มติดตั้งส่วนเพิ่มเติม คลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ เป็นการติดตั้งตัวเสริมที่รวดเร็วมาก เสร็จเรียบร้อยให้เรากดออกที่ปุ่มปิดเลยก็ได้นะครับ จากนั้นเราไปดูที่ส่วนเพิ่มเติม เราก็จะเห็น Zoom to Winlet เพิ่มขึ้นมานะครับ สามารถเลือกใช้งานได้เลย นอกจากนั้นเรายังสามารถจัดการส่วนเพิ่มเติมได้โดยไปที่เมนูตัวจัดการส่วนเพิ่มเติม ในส่วนของตัวจัดการส่วนเพิ่มเติม เราสามารถปิดส่วนเพิ่มเติมที่เราไม่ต้องการใช้งานออกได้ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค เรากลับมาดูที่ส่วนเพิ่มเติม เราก็จะไม่เห็น Zoom to Winlet ที่เราปิดการแสดงออกไปนะครับ